วิถีชาวบ้านจ้า พ่อบ้านเหลาเบ็ด เฮ็ดเบ็ด เฮ็ดเบ็ดไปไต่ปลาค่อจ้ะ ปักปลาค่อ เฮ็ดยากบ่ล่ะพ่อ
บ่ยากครับ
เอาไม้หยังเฮ็ดเนี่ย
หาไม้ไผ่นำบ้านเนี่ย ไผ่กิมซุง ไผ่เลี้ยงบ่มี ไม้ไผ่สีสุกบ่มีก็เลย ไม้ไผ่กิมซุงแทน <laughs> มันก็สิบ่ค่อยตรงปานใด
ก็สิบ่งามปานใดดอกจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดพอได้ใส่นั่นนะ
ปลายมันสิอ่อนๆ แหน่จักหน่อย
แล้วปลายอ่อนๆ บ่จ้ะ
ปลายอ่อนๆ แข็งหลายก็บ่ ถืกปลาก็บ่อยู่
บ่ต้องเอาอ่อนๆ ปลายอ่อนๆ
อ่อน
นี่จ้ะ พอเหลาคันเบ็ดแล้ว เรียบร้อยเบิดแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการเอาคันเบ็ดมาลนไฟจ้ะ
ลนควนไฟ
เอาคันเบ็ดมาลนควนไฟ เหตุผลที่ลนไฟ เอาคันเบ็ดลนไฟ ลนเฮ็ดหยังพ่อ
กันมอดกันหยังนี่แหละ ให้มันทน
เอากันมอดจ้ะ เอาคันเบ็ดมาลนไฟกันมอด ให้เบ็ดอยู่ได้โดน ได้ทนทานจ้ะ ขั้นตอนที่ 3 จ้ะ
เปลี่ยนคันเบ็ดใหม่ คันเบ็ดเก่ามันด้ามมันแข็ง บ่คือเบ็ดถืกปลาดีๆ ต้องคันจะอ่อนๆ ถืกปลาดี ปลามันตอดแล้วมันอยู่
อันนี้การผูกเชือก การผูกเชือก
ผูกเชือกเกาะเบ็ด เบ็ดเก่าแล้วครับ แต่เปลี่ยนคันใหม่ซื่อ
เบ็ดเบอร์ใดนี่พ่อ
เบ็ดเบอร์ 1
อันนี้เชือก ใส่เชือกหยังเนี่ย
ใส่เชือกเส้นใหญ่แน่เด้อครับ อันนี้ มันบ่ค่อยขาดอันนี้ เส้นมันใหญ่เนี่ย อาจจะเป็นด้าย 6 หรือด้าย 9 พุ้นนี่ ซื้อนำท้องตลาดมันจะเสือกมันจะเส้นน้อยๆ บ่ค่อย มันสิขาดง่าย เราต้องมาเปลี่ยนเสือกใหม่ เปลี่ยนดวงเบ็ดใหม่ ดวงเบ็ดยามเวลาอันของเขามันซื้อ มันดวงมันสิน้อย ของเรามันดวงใหญ่ เบอร์ 1 ประมาณนี้
นี่จ้ะ คันเบ็ดที่เฮ็ดแล้วเนาะ โค้งสวย
มันบ่งามปานใดดอก
แต่บ่งามปาน
<laughs> มันบ่เฮ็ดขายดอก
แต่บ่งามปานของที่เขาเฮ็ดขายดอกจ้ะ นี่จ้ะ
อันนี้เบ็ดซื้อครับนี่ เสือกเอ็นสิน้อย เฮ็ดเสือกไนลอนสิน้อย อันนี้เบ็ดเฮ็ดเองครับนี่ เสือกเส้นมันสิใหญ่ ในมั่นคงกว่า อันนี้มันเส้นน้อย มันก็ทรงสิขาดง่ายอยู่ดอก
แล้วเบ็ดล่ะตาใด เบ็ด
เบ็ดเขาเบอร์น้อยครับ เบ็ดเขาเบอร์ใหญ่ เบอร์ 1 ครับ มันสิใหญ่ อันนี้เบ็ดโดนล่ะ จักถืกปลาไหลแหน่ จักถืกปลางอเบิดล่ะ เบ็ดเก่าก็ได้